หนักได้หน่อไม้บ่ได้แม่นเล่นๆได้หานั่นๆเห็นบ่จนธงขาดจุดๆๆธงจนขาด
ไอ้ตั้งตัวหลักไง
นี่ได้แล้วได้แล้ว แล้ว
บ้องมีคานนั่นบ้องมีคาน
ไม่ข้านจนอยากหัก ตัวนี้หาบ่หลุดแล้วประมาณสามสิบห้าโลนี่
คือตัว
คอยว่าประมาณสามสิบห้าโลบ่หลุดเลยตัวเราหาบนี่
จะยัง
พอได้ตอกฝานี่ฝาพงน
เจ้าอย่าลักหน่อไม้ข่อยเด้อ <laughs> นักเอ้ย
มา
<laughs>
มาจะหน่อย
รักเอาไง
เจ็ดถงวาง
เบิกเงินแล้ว
แปดถง
มันแถว
โอ้ยเราบ่ได้ปาเงินไว้ให้ได้
แปด
ไปนั่งในรถไปแห่กันไปน้องว่าลูก
ว่า
ไว้นั่งนอกแล้วกินอากาศเย็น
เออ ไปให้มาอัดไป
หืม
เขากินเฮือนเจ้าเบิดบ่ล่ะ
เบิดเห็นไปขายละไม้เนี่ยชื่อข้าว
เออ อ๋อจะไปขายหน่อไม้มาซื้อข้าว
โดย
โอ้กะบ่ติหลายคนพี่น้องเอ้ยแม่นข้าวกินแป๊บเดียวเบิดแป๊บเดียวเบิดนะนะ
หกคนคือกัน
อืม
เอาหกคน
เฮือนเจ้าก็หมดคือกันบ่ข้าวกินนะ ยายนี่
ยังเขา
ยังยังหลายบ่
ยังช่องลง
ยังสองโล
โดย
โอ้ยคือยังหลายแต่สองโลพู ตายเลยพี่น้องเอ้ยข้าวกินก็เจ้าหมด กระดินล้นหากันไปเนาะพี่น้องเนาะ อ้ายเนาะ พี่น้องเอ้ย ไห้ใหญ่ที่มันเต็มเท่าใดมันก็แห้งล้นขึ้นไปตื้ม ไห้น้อยที่ว่ามันบ่มีก็แห้งแห้งขอดไปตื้มพี่น้องเอ้ย ก็สู้ส้นกันไปเนาะ
โดย
หาหน่อไม้ขายไปสิแหละซุมเฮา เอาไปใช้อันนั้น เออสบายดีเลย
สบายดี
สิไปใช้นี่ไปพบยังนะฮะพบมียัง สิไปใช้นี่สิพากันไปใช่ล่ะ
ไปขายละไม้
จะอยากไปขายหน่อไม้
โดย
โอ้ยแล้วว่าเห็นเจ้าตากแดดอยู่ได้เมื่อวานเนี่ย เมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยก็สู้ทนเนาะหลานเนาะ
โดย
เขาเจ้าตากแดดได้พี่น้องเอ้ยยางตัวนี้ไปป๊าดโตพี่น้องเอ้ย ได้จักถุงมาใหม่มื้อนี้
ไปเจ็ดถง
เจ็ดถุง เขาเจ้าแบบบ่มีแนวขายนะพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อก็มีแต่ละไม้นี่แหละ เจ็ดถุงป๊าดโต ถุงเท่าไรจะไปขายอยู่นอกนี่ลูก
ธงชาวพันธุ์
ถุงชาวพัน
โดย
เออเจ้ากินแล้วบ่เขา กินแล้วเขา
กินแล้ว โดยกินแล้ว
กินแล้ว อืมพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินแล้วพี่น้องเอ้ยเขาเพิ่น มื้อนี้หันเมื่อวานนี้นะน้องเจ้าก็ไปบ่ไปนำกันบ่ เป็นอีหยังเด้อนี่อยากอายช่องผมบ่ฮะสบายดีพี่น้องแน่
สวัสดี
อยากอายช่องผมบ่ลูก
บ่
<laughs> เป็นอีหยังเด้อนี่จะเป็นหยัง
อันไหน
บ่ได้เป็นหยัง
บ่มีแนวจะเป็นหยังจะเว้ามาเบิ่งหั่น
บ่
บ่บ่บ่จะมีแนวจะเป็นหยังเว้ามาเบิ่ง
บ่
เออพี่น้องไอ้แปลกๆเว้ยมื้อนี้บ่นังเลยน้องจะเป็นหยังจะเป็นหยังนี่
บ่จัก
หมูจักโอ้ยเบิ่งขึ้นลักอายแปลกๆเว้ยพุ่นย่างปบไปพุ่น
บ่
บ่แม่นเหี่ยวใส่ส่งบ่
บ่
<laughs> พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ไปใช้บ่เห็นที่เจ้าเบิดเลยเมื่อวานนี่มาบ่เห็นไผเลย
ไปหาหน่อไม้
ไปหา
ไปหาหน่อไม้
ไปขาย
ไปขายแล้ว
ไปขายแล้ว
โดย
อืมอืมอันนี้ฮะของเจ้าอันหนึงเด้อเอาไว้จูดขี้เหงื่อเด้อ
โดย
แล้วก็ของเฮือนพ่อพ่อลุงนะอันหนึงตัวนี้นี่พี่น้องเอ้ยให้เพิ่นไว้ใส่จูดขี้เหงื่อจูดหยังนี่แหละผู้ใดขุดดินนะนี่ขุดดินปรับดินผู้ใดเป็นคนขุดนี่
พ่อเฮา
พอเอา
อ๋อไทยพี่น้องมึงไงเพิ่นขุดดินปอกห้องน้ำก็เอาลงแล้วเรียบร้อยอืมปอกห้องนอกห้องน้ำเพิ่นเอาลงแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยอยากได้ห้องน้ำไว้บ่ฮะ
บ่ฮู้
โม่ก็อีตนเขาอยู่พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยนี่มึงดูเขาลองหาบมึงดูเบาหลีเอาไปขายให้ได้บ่นี่มึงดูพี่น้องโอ้หนักเติบเด้อประมาณเช้าโอ้ประมาณเกือบสามสิบโลบ่ได้นี่พี่น้องเอ้ยอาลีเด้เกือบสามสิบกิโลเบิ่งผู้ป้าโถหนักเติบเลยพี่น้องเอ้ยคันคอยได้คันสมมุติว่าคอยหาบแต่นี่ไปนี่ไปฮอดอันทางแบงนี่โหพี่น้องเอ้ย
คือตัก
เอลเอลอยากเอลอยากเคล็ดปุ่นไล่หาบไปนี่บ่เลยเขาหาบไม่ได้เขาย่างนั่นนี่บ่ลูกย่างเอลอ่อนๆนั่นนี่บ่นั่นนี่บ่เอลอ่อนๆนั่นนี่บ่ย่างได้ได้ฉันพี่น้องเอ้ยคือตัวละคือบ่บ่ลีไปขายหน่อไม้คือบ่คือบ่
คือ
มื้อนี้เจ้าสิไปขายกับน้องเกดบ่
โดย
แม่ขาย
แม่ขาย
แม่เขาก็ยาย
อืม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 
นั่นละไม่บง
หน่อไม้บง
โดย
เอาเพชรยังหน่อไม้บง
ไปขาย
เอาไปขายเพิ่นว่านั่นหน่อไม้บงแซ่บบ่หน่อไม้บงนี่
แซ่บ
เบาหลีก็บ่ค่อยได้กินหน่อไม้ปานใดเด้เดี๋ยวนี้ฮะเพราะว่าเบาหลีตื่นสวยเพิ่นมันบ่ทันดอกหน่อไม้นี่เพื่อสิเอาไปแกงไปหยังเบาหลีก็นอนดึกจังซี่นะแล้วตื่นเช้ามาเบาหลีก็ออกมาเลยแล้วก็เลยบ่มีเวลากินหน่อไม้ซื้อไปมีแต่คนอื่นกินพี่น้องเอ้ยตัวเองบ่ได้กินซ้ำสิออกไปขายฮอดไสนี่คิดว่า
ตลาด
ตลาดบ่เจ้าอยากไปลงบ่อนใดนะบ่าวสิไปส่งไปใช้เจ้าย่างออกไปแต่นี่ฮอดบ้านนี่มันมันบ่มีบ่มีบ่อนคนซื้อได้แถวนี้เนาะ
โดย
นอกจากว่าเจ้าไปลงอยู่ทางแบแม่นบ่อ้าว
ตลาด
อยากไปลงตลาดเลยบ่ฮะไปนะบ่าวสิพาไปส่งไปมื้อนี้ไปอยากเบิ่งจะไปไปอยากไปลงบ่อนใดบอกนะบ่าวโลดนะบ่าวสิขี่รถไปส่งไป
ตลาดเนาะ
ลงตลาดบ่
โดย
ไปลงตลาดก็ลงตลาดจ้ะ เดี๋ยวน้าบ่าวสิไปส่ง
อัลปาเตนะ
เดี๋ยวสิไปส่งน้องกับพี่น้องเลย
นายนะ
เดี๋ยวไปส่งเขาเบิ่งว่า
อันนี้ปาเตเต
อ่าก็แต่นี่เขาย่างไปเพื่อสิฮอดตลาดฮอดจุดหมายปลายทางก็ไกลเติบได้พี่น้องเอ้ยมันแดด
ไปดาวไปตุย ไปตุย
หนักเนาะ หนักอลีได้บ่ได้เว้าเล่นๆได้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้นี่ฮะค่ะถุงนึงนี่ฮะประมาณสองโลครึ่งผู้ได้เนี่ยหน่อไม้มันหลายเด้เนี่ย คิดเบิ่งว่านอนึงนอใหญ่ๆก็ยังหนักพอแห้งแหละนั่นเลยเนาะ เอามาแบกมึงดู น้องเจ้าก็สิไปนำบ่ ไป หน่อไม้เด้อหน่อไม้เด้อนั่นนี่บ่เลย บ่เลย
ที่ได้
เออบ่ได้ได้ซะ เอาบังเด้อบังเด้อบ่ พี่น้องเอ้ย
เออ
ค่อยสิเฮ็ดทุ่งหน่อไม้แล้วขาดมื้อนี้แหล้วพี่น้องเอ้ยเอามาครับแบกด้วยนี่ฮะนะบาวลี่แบกบ่ได้เลยนี่ หนักกว่าพี่น้องเขาเอาลีเลยท่านคนบ่เคยแบกนี่แบกบ่ได้เลยพุ่น โอ้ยน้องเลยนี่
เต็มห้อยเชิงตะกี้ไปละแกน วันนี้ไปจีนแล้วนันนะ
เขากินมัดบ่
โดย
เขากินมัดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาให้
เอ้ยพี่น้อง
เออวังเนี้ยมึงพอ
ป้าผู้นี้แห้งหนักผู้นี้ฮะ ไม่ค้านสิบ่ฮักบ่
ชอบทงมาละอ่อเลย
ชอบทงไปละอ๋อเลย
ป้าโทษพี่น้องเอ้ย หนักได้หน่อใหม่บ่ได้แม่นเล่นๆได้หาหน้าเห็นบ่จนทงขาดจุดๆๆทงจนขาด
ไอ้ตั้งแต่หลักไง
นี่ได้แล้วได้แล้ว
บ้องมีคาดนั่นบ้องมีคาด
ไม่ค้านจนอยากหัก ตัวนี้หาบ่หลุดแล้วประมาณสามสิบห้าโลนี่
คือตัว
ค่อยว่าประมาณสามสิบห้าโลบ่หลุดเลยตัวเราหาบนี่
ยัง
อืม ไปเอาขึ้นท้ายรถเดี๋ยวสิไปส่งอยู่ตลาดนี่ สิไปลงวันได้ก็บอกรถเดี๋ยวบอลี่สิไปส่งลงทางแว่บ้านพนม่วงก็ได้ลงใช้ก็ได้บอกรถเดี๋ยวบอลี่สิไปส่ง ลงตลาดเลยบ่
โดย
ไปไป เอาขึ้นเอาขึ้นท้ายกระบะรถได้เลย มาสิมาสิมาคอยให้มา
เดี๋ยวให้ไอ้ใครนี่ทำไมไปละ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ใจ
มันจะขาดบ่
โบไม่ขาด
พุ่น
ฮะ
คอ
อันใดเอ้ย อ่าโทรไปเบิ่งหน่อไม้ข่อยก็คือกันเด้ นั่นได้
ซื้อแล้วนะ
ฮะ
ตะปูมันมีตะปูตอกเบิดตะปูเลย
ตะปูยัง
ปูหกแหละ
ตะปูหกบ่
น้อย
ปูหกกลับมานะ
น้ำปะ
เสาโซ่ตัวอยู่ใส่กันไดเนี่ยนะ
ฮะ
สิ่งใหญ่นี่
เออเบิ่งข่อยสิถาม
จับคานมานะเดี๋ยวไปเฮ็ดเอาบ่เลยบ่เลย
เบิ่งข่อยถามแล้วก่อนจ้ะ เออ
บัดสิใส่ไหมดูมันจะสั่งให้มากอีกเวทอีก
บ่เราบ่ให้มากดอกคือเราเฮ็ดแล้วซำนี้เราแล้วเลย
ไหมนะ
เพิ่นขึ้นน่าจะปล่อยให้แบบนี้เลยนะ
เออ อันเดียว
สิ่งใหญ่นะจะเข้าใจดิ
เออเบิ่งสิถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นสิใส่บ่เออ เอา
ใส่ไม่เลยโอ้ยมางมางเวทอีกแล้ว
เออเดี๋ยวข้อยสิโทรถามเพิ่นก่อนเด้อเออตะปูจักหน่อยเบิ่งสิซื้อเข้ามาให้ดอก
มันแก่มาหา
เอาแก๊สหนึงบ่หรือเอาจักโลยังหลายบ่ยังหลายบ่บ่แล้วนะ
เอาประมาณมู สามกิโล
เออ
สองโลก็ได้นะ สองโลพอได้ตอกฝานี่ฝาพงนอก
เจ้าอย่าลักหน่อไม้ข่อยเด้อ <laughs> นักเอ้ย
มามาจะหน่อย
รักเอา
เจ็ดถงวาง
เบิกเงินแล้ว
แปดถง
โอ้ยเราบ่ได้ปาเงินไว้ให้ได้
เบิกจากล้านหนึ่ง
เอาบางให้แปดถง
คือสิบ่ได้ดอกเราบ่ได้ปาเงินไว้ให้อ้าย เพิ่นบ่ได้ปาเงินไว้ให้เพราะว่า
ไป
เพิ่นให้แล้วไปเป็นส่วนเป็นส่วนแล้วเพิ่นจังสิจ่ายเพิ่นว่าจังซั่นนะ เพราะว่าเงินนำข่อยเพิ่นก็บ่ได้ถิ่มไว้ให้นะ คันเงินข่อยเองก็มีอยู่หากข่อยให้บ่ได้ดอก
มือจะ
เพิ่นบ่ได้ให้เบิก
เด็กหลัก
เดี๋ยวสิโทรถามเราให้แต่ว่าเราว่าว่าให้แล้วห้องนอกห้องน้ำยังเป็นส่วนจังเบิกได้เพิ่นว่า
สอง
ไม่ได้อ่ะ
เขากินใส่ไปอย่างไร
น้ำมันนานมาตั้งนาน
เดี๋ยวไปคนนี้
เออเบิ่งสิถามเราให้เบิ่งเพราะว่าคือเราว่าเฮือตัวเฮือนนี่ตัวเฮือนนี่จะเบิกเบิดแล้วบ่ แต่ว่ายังบ่ทันแล้วแต่ว่าเฮ็ดให้ตัวนี้แล้วก่อนแล้วเงินเจ้ายังเท่าใดบัดนี้
เงินว่ายังน้ำมัน
แต่ทง ไม่ห้าม
ยังห้องน้ำ
เอายังไงเลย
เออเออสิถามเราให้
ว่าเราว่าที่
แต่ทงตังบางเลย
แล้วเราที่เพิ่มขึ้นอีกนะตามราคาที่ตกลงกันเบื้องต้นนะ
ไม่ใช่
เออก็ก็เราว่าคันก็บ่ฮู้แล้วจะเว้ากับเราเองตัวน่ะ
แม่นแม่
เออบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวกับข่อยเรามีแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้ปะเงินไว้นำข่อยข้อยสิถามให้อยู่ เอานั่งเลย
มีเขากิน
อืม
เออ บ่ได้มีเขากินเวทโลด
เจอ
นั่งข้างหลังบ่สินั่งข้างหลังบ่ เอาแล้วแต่มันบ่แดดบ่ ไปนั่งในรถไปแหย่กันไปลงมาลูก
ว่า
ไม่นั่งนอกแล้วกินอากาศเย็น
เออ ไปไปไป เออเออเบิ่งสิถามมึงให้เด้อ ไปพี่น้องขึ้นมา
เจอแล้วจะเบรกให้
แล้วคือ
ใช้ไหมใช้เป็นเออครับอะไรเจ้าซื้อมาเลยครับ
ใช้เป็น
ขึ้นมาขึ้นมา
รวมนะรวมรวมนะ
เออ
กาวเด้อ
บอ
ฮะ หมดเลย
หืม
เลย
หืม
เขากินเฮือนเจ้าเบิดบ่ล่ะ
เบิดเห็นไปใครละไม้เนี่ยชื่อเข้า
เออ อ๋อจะไปขายหน่อไม้มาซื้อข้าว
เลย
โอ้กะบ่ติหลายคนพี่น้องเอ้ยแม่นข้าวกินแป๊บเดียวเบิดแป๊บเดียวเบิดน่ะนะ
หกคนคือกัน
อืม
เอาหกคน
เฮือนเจ้าก็หมดคือกันบ่ข้าวกินนะ ยายนี่
ยังเขา
ยังยังหลายบ่
ยังช่องโล
ยังสองโล
โดย
โอ้ยคือยังหลายแต่สองโลพู ตายเลยพี่น้องเอ้ยข้าวกินก็เจ้าหมด กระดินล้นหากันไปเนาะพี่น้องเนาะ อ้ายเนาะ พี่น้องเอ้ย ไห้ใหญ่ที่มันเต็มเท่าใดมันก็แห้งล้นขึ้นไปตื้ม ไห้น้อยที่ว่ามันบ่มีก็แห้งแห้งขอดไปตื้มพี่น้องเอ้ย ก็สู้ส้นกันไปเนาะ
โดย
โดย
หาหน่อไม้ขายไปสิแหละซุมเฮา อืม ก็บ่แม่นว่าเขาเจ้าบ่หาพี่น้องเอ้ยเขาก็หาเขาก็เฮ็ดอยู่แต่ว่า มันก็คือเรารู้แหละขายหน่อไม้สิบ ยี่สิบพันเบิดมื้อไปหาหน่อไม้ตอนเช้าตอนแลงมา ขายหน่อไม้ก็สิได้ส่ำนั้นล่ะพอแต่ได้ซื้อข้าวกินกับเกลือแป้งนัวแหละ บัดนี้ครอบครัวเจ็บเป็นเจ็บไข้จังซี้นะก็บ่บ่ได้มีเงินมีคำหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย อืม นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ว่า ไคยังไคอยู่แต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญช่วยบางเทื่อโดนๆเทื่อหนึ่งเพิ่นก็เอ็นดูสงสารเพิ่นก็ช่วยซื้อข้าวให้ คือเขาบางคนก็สิถามอยู่เอ้า อิหยังคือให้ผู้ใหญ่ใจบุญซื้อข้าวซื้อน้ำช่วยตลอดแต่บ่เขาเจ้าบ่เฮ็ดหยังบ่มันมันบ่แม่นบ่เฮ็ดพี่น้องนี่แหละนี่เขาเฮ็ดอยู่เขาขายหน่อไม้หน่อตอกแต่ว่า คือเข้าใจว่า สิบพัน ยี่สิบพันเดี๋ยวนี้มันซื้อหยังบ่อยากได้เลยพี่น้องเอ้ย เงินสิบพันกีบยี่สิบพันกีบนี่ซื้อขนมกินก็บ่อยากพอ แต่ว่าหน่อไม้เขาเจ้าก็ขายยี่สิบพันส่ำเก่า สิบ ยี่สิบพันคือเก่า นังเลย
โดย
บัดเจ้าใหญ่ใหญ่กว่านี้แล้วคันน้าบ่าวมีเวียกคันน้าบ่าวแบบมีบ่อนเฮ็ดเวียกน้าบ่าวสิดึงเจ้าไปเฮ็ดเวียกเด้อ
โดย
ที่เจ้าจังสิได้เห็นโลกภายนอกกว้างใหญ่กว่านี้
โดย
สิอยู่แต่ในบ้านบางคูนนี่บ่ได้พี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าว่าที่จริงเขาเจ้าเป็นคนที่ว่ามีไหวพริบสูงนะเขานังเลยนี่ แต่ว่า เขาเจ้าบ่ได้เจอโลกภายนอกที่ว่ามันกว้างใหญ่กว่านี้นะพี่น้องเขาเจ้าก็เลยบ่ฮู้ สิไปลงไสนี่เลย บ่เลย
ลงอยู่ตลาด
ลงตลาดบ่ ลงกลางตลาดแล้วเนาะ
คานยะยาง
เออขี้คร้านย่างมันแดดเด้นี่ขึ้นนี่แล้วมันแดดนี่ อืม
คู่มือคู่มือ
หาเอาหาแล้วไม่ซื้อเขา
คุมื้อเลยบ่
โดย
อืม
แต่แต่แต่เป็นเมื่อ
แต่แม่ลินเมื่อ
โดย
แม่ลินเอาข้าวให้อันชุดเจ้าอยู่บ่เฮือนเฮือนละเฮือนละสิบโลแม่นบ่
โดย
เออก็ได้บ่บ่คู่เฮือนหรอกแต่ว่าเฮือนที่ว่าเพิ่นฮักแพงนั่นแหละเพิ่นนี่ดูสงสารเพิ่นก็ให้ สิไปแจกเบิดบ้านก็บ่ได้ดอกผู้มีผู้บ่มีในบ้านก็พี่น้องเอ้ย ชุดเจ้านี่บ่ได้มีให้เฮ็ดแน่นอนนางเลยนางเกยนี่เนาะ
บ่มีดิน
โดย บ่มี
คือ
มีให้ มีให้เฮ็ด
อันกี้
ก็มีดิน
อืม
ข้าเจ้าเขาข้าเจ้าก็อย่าเฮ็ด
อืม
เขาขี่สไลเดอร์เนี่ย
อืม แต่อยากขี่สไลเดอร์บ่ บ่เลย
บ่มีเงินนะ
เจ้าขี่ได้บ่ซ้ำเจ้าให้ขี่บ่สไลเดอร์
ให้ขี่
ขี่ได้ขี่ได้
ขี่ได้บ่
โดย
ก็อีตนอยู่ได้พี่น้องก็เห็นจังซี่ก็อีตนอยู่เขาก็ฟังความข่อยได้ข่อยบอกข่อยสอนเขาเขาก็ฟังได้เขานั่งเลยเขานี่พี่น้องเอ้ย เขาก็ฟังความอยู่เขาบอกหยังเพิ่นก็ฟังเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงน้องๆ แต่ว่า คือนางเลยกับนางเกยนี่ก็ เราตะกี้เราก็อยากอยากเว้าบ่ตรงหั้นนะเดี๋ยวนี้เราก็เว้าตรงแน่พี่น้องเอ้ยแต่คนเรามันก็ผิดพลาดได้เสมอ ข้อยเองก็ยังมีการผิดพลาดได้เสมอพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ดุได้เขาทำมาหากินขายหน่อหมกหน่อไม้คู่มื้อพี่น้องเอ้ยไปหาหน่อไม้มาขาย ข้อยก็บ่ได้เข้ามาบ้านบางคูนหลายมื้อแหละหากลับมาเจอกับน้องมื้อนี้แหละ จังว่าไปส่งน้องก่อนแบบมันแดดเนี่ยคือจะเบิ่งนี่โอ้ยกล้องให้เบิ่งทางหน้านี่มันแดดพี่น้องเอ้ยเขาย่างเลาะแคมทางไปนี่เพื่อสิฮอดบ่แห้งเลย คือเฮาขี่รถนี่มันก็บ่ไกลอยู่มันบ่ได้ไกลนะความรู้สึกขี่รถนะแต่ความรู้สึกย่างตากแดดนะนะพี่น้องเอ้ยข่อยผู้ย่างน้อยเดียวส่วนครัวนี่ก็ยังบ่อยากวิดเลย แต่ก็เฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะ สู้ไปแหละ
งามเลยเนี่ย ทอนทอนมัน
มื้อนี้สิซื้อข้าวกิโลมาเลยบ่เลย
โดย
อ๋อ อืมๆๆๆเพิ่นสิซื้อข้าวกิโลมาเลย เขาเจ้าอยากเอาหน่อไม้เนาะต่อให้ Billy ก็บ่อยากเอาดอกให้เขาไปขายซะพี่น้องเอ้ยอีตนเขาเจ้า Billy ก็ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อข้าวซื้อน้ำ Billy ก็จั่งได้ไปซื้อให้ คือนางน้อยนี่ก็แต่ดนแล้วเด้ข้าวกินเขาเจ้าบ่ได้หมดแต่ดนนะสิว่าสองเดือนแล้วตินี่ ข้าวกินฮักก็หมดนี่พี่น้องเอ้ย ลงไสลงพุ่นบ่ ทางหน้าบ่ลงบนรถไถนี่บ่
โดย
ลงบนรถไถนี่เนาะ
โดย
อืมๆสิเข้าไปเลาะขายในตลาดเลยบ่บัดนี้
โดย
เขาเก็บค่าตลาดอยู่บ่
โดย
จักพันนะ
อ่า สองพัน
ฮะ
สามพัน
สามพัน
โดย
อืม ไป เอาลงมานี่เมื่อไหร่ใครให้เด้อ ฮะลงมา
เช็คดักนี่ เช็คดักเลย
ลงทางใดลงมา
แล้วนาทีเลย
ป้าโทษได้ขี่
มา ยัง
ได้ขี่รถงามมาขายนะไม่พี่น้องไอ้ไปลืมเครื่องยังบ่
ไปเลยหมดเลย
มา ไปขึ้นไปเอาน้องใหม่เจ้าตัวใดมานี่
เป็นมือ
ขึ้นไปลูกน้องใหม่เจ้าตัวใด ไม่ข้านกันจนอย่างหักเนาะ
กำมล มือห่อ
สิไปเลาะขายอยู่ในเลยบ่เลยเขาไปขายทางในเลยบ่ โอ้ จื้อกันบ่บ่ลงกันบ่น้องใหม่นี่ ตาโทษพี่น้องเลย หาบได้บ่จนอยากหัก พี่จะมายืนพี่ก็ได้ หาบไว้บ่เลย
มา ฮึ
อันนี้กระสอบหักกับน้องใหม่บ่
เลย
เออบางเสียวขึ้นไหนมา
เลย mới chọn mà năm thì nó thì cái mát thì này coi nhìn cho mẹ mang cái này.
เอา ขึ้นมาก่อน
Ừ.
ขึ้นมาก่อนตัวหนึ่งน้ำไม่นักกินอย่างไงเลยน้องเลย ต้นต้นน้ำโมแมนบ่
แม่คือไหม
เอาน้ำใหม่ข่อยคือว่าเขาซื้อซองทำทงวะ โมแมนบ่ ไปไปขายได้เลยเด้อ ไปไปพี่น้องกันโชคดีโชคดี
ใจเด้อลี
เออขอบใจไป
ใจเด้อมาลี
เออไปไปข้าวกินวัดแล้วพี่น้องเลยบ่มีข้าวกินเนาะเอาเดี๋ยวติดตามถ้าเบิ่งคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย